เมื่อพวกเขาต้องแข่งกับเวลาเพื่อล้างคำสาปแผ่นศิลามรกตเรื่องราวจะเป็นยังไง วันนี้ Slot Movie ขอเสนอเรื่องฮีโร่จำเป็นผจญภัยสุดขอบฟ้าภาค สาม ถ้าพร้อมแล้ว ลุย หลังจากที่สองคู่หูตัวป่วนไปตะลุยหาปลอกคอทองคำกันไปแล้ว แถมจอร์จกับซาร่ายังตกลงเป็นแฟนกัน เฮ้อก็เหมาะสมกันที่สุดแล้วสองคนเนี้ยรอบนี้ทั้งหมดมาตะลุยตามหาหลักฐานโบราณคดีชิ้นใหม่ที่ประเทศเม็กซิโกครับ จอร์จกำลังสงสัยว่าสัญลักษณ์บางอย่างที่อยู่บนกำแพงทำไมมันถึงดูไม่เข้ากับชิ้นอื่นเลย ซึ่งตอนนี้จอร์จยังเป็นแค่ผู้ช่วยเท่านั้นเองนะ ระหว่างนั้นนักโบราณคดีตัวจริงก็เดินเข้ามา แล้วก็ไล่ให้เขาเอาแปรงไปทำความสะอาดซะ ด่าเขาว่าทำไมไม่รู้จักใช้ไฟฉาย เดี๋ยวก็ทำที่นี่ไฟไหม้หมดซะหรอกจอร์จบอกว่าอย่าเพิ่งสนใจเรื่องนั้นเลย ผมมีบางอย่างอยากให้พวกคุณดู เขาเอามือกดไปที่แผ่นศิลาจารึกบนกำแพง ทันใดนั้นเอง ประตูที่เปิดสู่โลกเบื้องล่างก็ถูกเปิดออก ทำให้จอร์จกับเจฟเจ้าหมาตัวโปรดเนี่ย ตกลงไปในโลกใต้พิภพ ที่ดูเหมือนว่ามันจะถูกซ่อนไว้ที่นี่นานมากๆ เขาได้แต่ถามตัวเองว่านี่มันอะไรกันเนี่ย มันอาจจะเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งก็ได้ อยู่ๆเจ้าเจฟมันก็เล่นซนอีกแล้ว เฮ้อ เผลอไม่ได้เลยจริงๆไอ้ตัวเนี้ย เฮ้อจอร์จเดินมาหยุดอยู่ที่หน้าโลงหินอียิปต์โบราณ พร้อมกับสงสัยว่ามันมาโผล่ที่เม็กซิโกได้ยังไง ยังไม่ทันได้หายสงสัย กับดักที่ป้องกันที่นี่ไว้มันก็โจมตีมาที่เขาทันที ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะพังทลายลงมา จอร์จกับหมาเพื่อนซีเลยต้องหาทางหนีออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ไอ้เจฟก็ไม่ฟังอะไรเลยทำตัวโคตรดื้อ บอกอะไรก็ไม่ฟัง มันก็เลยทำให้ทั้งสองกำลังจะตกลงไปในเหวลึก โชคดีที่ซาร่าโหนเถาวัลย์มาช่วยไว้ได้ทันเวลา โอ้โห เกือบได้ไปเกิดใหม่แล้วไหมล่ะ เธอถามด้วยความตื่นเต้นว่าเขาตกลงไปที่นั่นได้ยังไง คุณปลอดภัยดีหรือเปล่า ผมไม่ได้เป็นอะไรเลย ทุกอย่างปกติดี อุ้ย ดูแล้วไม่น่าจะใช่นะ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้จอร์จถูกไล่ออกจากผู้ช่วยนักโบราณคดีทันทีครับ แต่ซาร่าบอกว่านั่นมันเป็นอุบัติเหตุนะ คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอก ไม่ต้องมาปกป้องกันเลย อีกนิดเดียวพวกเราก็จะเจอสมบัติของราชาปากันแล้ว จอร์จบอกว่าสมบัติอะไรกันมันไม่มี ที่ผมเห็นมีแต่โลงหินอียิปต์โบราณเท่านั้นเอง สุดท้ายจอร์จก็โดนไล่ออกอยู่ดี โทษฐานที่เขาคือตัวอันตรายของแคมป์สำรวจวัตถุโบราณที่นี่ แถมเขายังไม่ได้เรียนจบปริญญาด้านนี้มาอีกด้วย ก็แค่ติดสอยห้อยตามก้นซาร่ามาเท่านั้นเองครับ เธอปลอบใจจอร์จว่าอย่าไปคิดมากกับคำพูดของคนพวกนั้นเลย เอาจริงๆเขาก็ไม่ได้อยากจะโม้นะว่าเขาไปเจอทั้งภัยปิติ แล้วก็ปลอกคอของกษัตริย์ไมดัสด้วย มีเพียงแค่ซาร่าเท่านั้นที่รู้ว่าเขาเก่งขนาดไหนนะ จอร์จน่ะก็ยืนยันว่าข้างล่างมีโลงหินโบราณอยู่จริงๆ และเขาคงต้องจำใจเดินทางกลับบ้าน แม้ว่าในใจอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมสำรวจที่นี่ อยู่ๆไอ้เจฟมันก็เป็นบ้าอะไรของมันอีกแล้วเนี่ย ดื้อไม่อยู่จริงๆ แม่งล่อปอกคอโบราณเข้าไปในท้องแล้วไหม่ล่ะ เฮ้อซาร่าบอกลาจอร์จและบอกว่าอีกไม่นานเขาจะได้เป็นนักโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่ได้แน่นอน จากนั้นจอร์จเดินทางกลับมาที่ชิคาโก มาที่อพาร์ตเมนต์เก่าๆของเขาแล้วเจ้าฮัมมี่ตัวป่วนของเราก็อยู่ที่นี่ด้วยมันดีใจมากๆที่จอร์จกลับมาหลังจากหายไปนานเกือบสองเดือนเขาสงสัยว่าข้าวของอะไรทำไมมันรกรุงรังไปหมดเลยเนี่ยซึ่งเจ้าฮัมมี่แอบใช้บัตรเครดิตของจอร์จสั่งซื้อของทุกอย่างเลยนะที่มันอยากได้แล้วก็มากองกองไว้ในห้องโอ้โหไอ้นี่มันทันสมัยขึ้นเยอะเว้ยเฮ้ยจอร์จนั่งเศร้าปรับทุกข์กับเพื่อนซีบอกว่าฉันโดนไล่ออกจากแคมป์สำรวจแล้วนะซีไม่จริงนะนายเป็นนักโบราณคดีที่เก่งที่สุดในโลกเลยนายค้นพบฉันไงตัดภาพมาที่แคมป์สำรวจทุกคนกำลังช่วยกันเอาโลงหินอียิปต์ขึ้นมาจากโลกใต้พิภพใครเห็นก็ต่างอึ้งว่ามันไปซ่อนอยู่ในนั้นได้ยังไงใหญ่ซะขนาดนี้แม้แต่ซาร่ายังไม่เคยเห็นอักษรอียิปต์โบราณแบบนี้มาก่อนซึ่งมันถูกเขียนไว้ว่าคำสาปของความตายครับพวกนักโบราณคดีเลยต้องการจะเอามันไปตรวจสอบให้ละเอียดที่ชิคาโกอีกทีส่วนจอร์จเอาเวลาว่างมาเรียนเกี่ยวกับการเป็นนักโบราณคดีให้เก่งขึ้นเพื่อที่จะทำความฝันของเขาให้เป็นจริงแต่เอ๊ะนี่มาเรียนจริงๆหรือเปล่าเนี่ยหลังจากเลิกเรียนจอร์จได้รับสายโทรศัพท์จากหญิงสาวนิรนามบอกให้เขาขึ้นรถคันที่อยู่ตรงหน้าแล้วรู้ว่าเขาไปค้นพบอะไรที่เม็กซิโกด้วยจอร์จเลยต้องยอมขึ้นรถมาด้วยแบบงงๆไม่นานเขาก็ถูกพามาส่งที่คฤหาสน์หลังใหญ่ที่ไหนสักที่เธอมีชื่อว่าวิกตอเรียเป็นศาสตราจารย์ที่เรียนรู้เกี่ยวกับโลกเหนือธรรมชาติที่อธิบายไม่ได้เช่นพวกดวงดาวปริศนาลึกลับอะไรแบบนี้ครับเธอชวนให้จอร์จเดินมาดูอะไรบางอย่างที่อยู่บนโต๊ะนี่สิพร้อมกับเล่าให้ฟังว่านี่คือการรบครั้งใหญ่ของฟาโรห์คีออปสู้กับพ่อมดเฮอร์มิสซึ่งตำนานได้บอกไว้ว่าเฮอร์มิสเนี่ยสร้างตำนานที่มีพลังของเหล่าทวยเทพเอาไว้และใช้เวทมนต์ควบคุมแผ่นศิลามรกตพลังของมันเลยทำให้อาณาจักรของคีออปรุ่งเรืองขึ้นมาแบบไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อนแต่ฟาโรห์ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาทำเฮอร์มิสจึงตัดสินใจใช้พลังของแผ่นศิลาสร้างมนต์คาถาที่จะปลดปล่อยปีศาจจากโลกใต้พิภพเพื่อต้องการใช้ล้มบัลลังก์ของฟาโรห์นะแต่ฟาโรห์ดันไปรู้แผนเข้าเลยจับตัวเฮอร์มิสไปขังไว้ในคุกแล้วแผ่นศิลาไปซ่อนจนไม่มีใครได้ใช้มันอีกเลยซึ่งตอนนี้ผู้ปกครองที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ต่างพากันค้นหาแผ่นศิลานี้เพราะต้องการในพลังอำนาจของมันแต่มีเพียงคนเดียวที่หาเจอนั่นก็คือนโปเลียนโบนาปาร์ตด้วยความที่ว่าพลังมันมากเกินไปเลยไม่สามารถมีใครควบคุมมันได้นโปเลียนก็เลยต้องเอาแผ่นศิลากลับไปซ่อนไว้ที่เดิมแบบที่ว่ายังไงก็ไม่มีใครหาเจอยกเว้นโดมินิกลูกศิษย์คนสนิทของเขาที่ได้ทิ้งร่องรอยสลักที่จะนำทางไปสู่แผ่นศิลาไว้ครับเมื่อจอร์จได้ฟังเรื่องเล่าทั้งหมดเขาก็เลยเกิดคำถามว่ามันจะไปซ่อนอยู่ที่ไหนกันล่ะวิกตอเรียมั่นใจว่ามันต้องอยู่ในห้องทำงานของโดมินิกที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์แน่นอนจอร์จก็ยังไม่เข้าใจนะว่ามันไปเกี่ยวข้องกับการที่เขาค้นพบโลงหินที่เม็กซิโกได้ยังไง เธอก็เลยหยิบไดอารี่ส่วนตัวของนโปเลียนขึ้นมาให้ดู บอกว่านี่คือเศษเสี้ยวของแผ่นศิลา มันสว่างขึ้นตอนที่คุณค้นพบโรงหินโบราณเมื่อสามวันก่อน วิกตอเรียรู้ว่านี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ โรงหินโบราณนั้นต้องมีร่างของเฮอร์มิสพ่อมดคนนั้นแน่ๆ และข้างในมันอาจจะมีเบาะแสนำไปสู่แผ่นศิลาชิ้นอื่นๆก็ได้ สิ่งที่เธอต้องการคืออยากให้จอร์จเข้ามาร่วมทีมกับเธอ และใช้สร้อยคอที่เจ้าเจฟมันกลืนเข้าไปในท้องเอาไปเปิดโรงหินโบราณ ถ้าทุกคนเห็นว่าเขาเปิดมาได้สำเร็จ ทุกคนก็จะเชื่อในสิ่งที่เขาทำ แสดงว่าจอร์จอาจจะมีชื่อเสียงจากการเปิดโรงหินนี้ก็ได้ครับ เขารีบกลับมาที่ห้องทันที ในระหว่างนั้นซาร่าโทรมาบอกให้เขารีบเปิดทีวีดูเดี๋ยวนี้เลย ซึ่งตอนนี้ข่าวกำลังรายงานว่า มีทีมนักโบราณคดีได้ค้นพบโลงหินอีโบราณที่เม็กซิโก และกำลังเอามันกลับมาที่ชิคาโก ไอคนพวกนี้มันก็พูดเอาหน้าใหญ่เลยนะ บอกว่าลงไปขุดขึ้นมาด้วยตัวเอง ทั้งๆที่จอร์จเป็นคนไปเจอคนแรกด้วยซ้ำ เขาถามว่าตอนนี้โลงหินมันอยู่ที่ไหนกัน ซาร่าบอกว่ามันอยู่ที่คณะของเธอ ทุกคนกำลังช่วยกันหาทางเปิดมันอยู่นะจอร์จพูดด้วยความตื่นเต้น ผมสามารถเปิดโลงนั้นได้ แล้วไอ้โลงหินนั่นมันคือกุญแจสำคัญที่เราจะพบแผ่นศิลามรกต ซาร่าสงสัยว่าเขาไปรู้เรื่องแผ่นศิลามรกตได้ยังไง เออเฮอคือศาสตราจารย์วิกตอเรียบอกผมนะ เธอแค่อยากจะช่วยเรา พอซาร่าได้ยินชื่อเท่านั้นแหละ ไปด่าว่าเขาเชื่อผู้หญิงคนนั้นได้ยังไง ความจริงแล้วเธอเคยเป็นเพื่อนสนิทกับวิกตอเรียมาก่อนนะนะ แถมยังเรียนที่เดียวกัน แต่อยู่ๆวิกตอเรียก็กลายเป็นคนแปลกๆ ซาร่าก็เลยตีตัวออกห่างครับ และตอนนี้ก็ไม่มีใครเชื่อสิ่งที่เธอพูดแล้วด้วย จอร์จรู้ว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อพิสูจน์ว่าเขาน่าสามารถเปิดโลงหินโบราณได้จริงๆ เจ้าฮัมมี่ดีใจสุดๆ จะได้ออกไปตะลุยทำภารกิจกับเพื่อนซีละเว้ยซะที่ไหนล่ะ แบ่แบ่สมน้ำหน้าเขาไม่ให้ไปด้วยแย่แย่จอร์จแอบเข้ามาในที่เก็บโลงหินโบราณ และใช้สร้อยคอที่ได้มาจากโลกใต้พิภพเปิดมันออกได้สำเร็จ ข้างในมีมัมมี่โปโกะซ่อนอยู่ ทำให้เขางงว่าทำไมมันไม่สมกับขนาดของโรงเอาซะเลย ทันใดนั่นเอง เจ้าฮัมมี่ตัวป่วนก็ตามมาจนได้ จอร์จหัวจะปวดกับมันจริงๆ ฮัมมี่บอกว่าที่ฉันไม่อยากกลับไปภัยไปตีหน้า ก็เพื่ออยากมาผจญภัยกับนายไง แถมตอนนี้เจ้าเจฟกับเบลซินี่ก็มาด้วย ไหนๆก็มาแล้ว เขาก็เลยสั่งห้ามไม่ให้เจ้าฮัมมี่จับอะไรเด็ดขาด อยู่เฉยๆไปเลย นั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำ หาเรื่องให้ปวดหัวอีกแล้ว เฮ้อเจ้าฮัมมี่มาดันไปปลดปล่อยคำสาปร้ายออกมาจากโรงหินโบราณ แล้วก็ถูกดูดเข้าไปด้านในพร้อมกับเจ้าเจฟกับเบลซูนี่ จอร์จแทบช็อกอะไรวะเนี่ย ทำไมเจ้าเจฟกับเบลซูนี่ถึงเป็นแบบนี้ไปได้ กลายเป็นครึ่งหมาครึ่งนกเลย ส่วนเจ้าฮัมมี่หนักยิ่งกว่า กลายร่างเป็นสัตว์ที่น่าเกลียดน่ากลัว มันตกใจตัวเองสุดขีด วิ่งวุ่นไปทั่ว แถมหาวิธีหยุดไม่ได้อีกด้วย สุดท้ายเจ้าฮัมมี่ไปอยู่ได้เพราะลงหินโบราณวิ่งชนเข้าไปเต็มๆ เล่นเอาทุกอย่างพังราบเป็นหน้ากอง ระหว่างนั้นเอง สัญญาณเตือนภัยก็ได้ดังขึ้น พวกเขาก็เลยต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่ก่อนจะโดนจับได้นะ จอรู้ว่ามันต้องเป็นเพราะคำสาปของแผ่นศิลามรกตแน่ๆ และถ้าเขาหามันเจอ เขาอาจจะได้เป็นวีรบุรุษ แผนตอนนี้ก็คือ พวกเขาต้องเดินทางไปที่ปารีสครับ เพื่อไปที่ห้องทำงานของโดมินิก เพราะมันต้องมีเบาะแสทิ้งไว้อยู่ที่นั่นแน่ๆ แต่ปัญหาก็คือจอร์จไม่มีเงินค่าตั๋วเครื่องบินนะสิ เพราะเจ้าฮัมมี่เอาเงินไปซื้อของเล่นหมดแล้ว จะทำยังไงกันล่ะเนี่ย เจ้าฮัมมี่บอกว่าไม่ต้องห่วง เราไม่ต้องใช้เงินเดินทางก็ได้ นี่ไง แทแดม แอบซ่อนมาในกล่องส่งของซะเลย เฮ้อในเช้าวันต่อมาซาร่าและทุกคนสงสัยว่าใครกันมันกล้าเข้ามาพังโรงหินโบราณ แถมตอนนี้มีตำรวจเข้ามาเก็บหลักฐานเยอะแยะเต็มไปหมด รามิเรสตำรวจที่เข้ามาทำคดีนี้ได้เจอกระเป๋าของจอร์จหล่นอยู่ในที่เกิดเหตุพอดี เธอถามทุกคนว่ารู้ไหมว่ากระเป๋าใบนี้เป็นของใคร ทุกคนก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นของจอร์จ เมื่อซาร่ารู้ว่าแฟนหนุ่มกำลังตกอยู่ในอันตราย เธอจึงรีบออกไปตามหาเขาทันที ส่วนจอร์จกับฮัมมี่เดินทางมาถึงปารีส ผ่านเข้าเครื่องสแกนได้แบบสบายๆ พวกเขาไม่รอช้ารีบตามหาห้องทำงานของโดมินิก เดินมาไม่ไกลจอร์จก็พบกับทางเข้าที่อยู่ใต้รูปปั้น เขากำลังคิดว่าจะขยับรูปปั้นขนาดใหญ่นี่ยังไงดี แต่ไม่ต้องห่วงมีฮัมมี่อยู่นี่ไง แค่นี้ก็เรียบร้อย ประหยัดเวลาไปเยอะเลย ทั้งหมดเดินลงมาข้างล่าง แล้วก็พบห้องทำงานของโดมินิกถูกซ่อนไว้อยู่ที่นี่จริงๆอะนะ เจ้าฮัมมี่ตัวป่วนเดินไปสำรวจรอบๆ สายตามันเหลือบไปมองเห็นโลงหินโบราณตั้งอยู่ตรงหน้าพอดี มันก็เลยขอเซลฟี่ไปลง ติ๊กต็อก โชว์สาวซะหน่อย ปรากฏว่ามีมัมมี่ติดอยู่ในรูปเฉยเลย กรี๊ดแตกสิครับ ผีเจอผีเข้าให้แล้ว เฮ้อไม่นานมัมมี่ก็ปรากฏตัวให้ทั้งสองคนเห็น บอกว่าเธอชื่อโมนา เป็นราชินีแห่งราชวงศ์ที่สิบแปด ฮัมมี่บอกว่าฉันก็เป็นมัมมี่เหมือนเธอ ฉันมาจากไพปิตี แต่โมนาดูจะหัวสูงไม่เบา เธอบอกว่ามัมมี่มีเฉพาะในอียิปต์เท่านั้นย่านายมันแค่กระดูกพังๆกับผ้าพันแผลเก่าๆ อย่ามีบางอาจมาทำความรู้จักกับฉัน จอร์จถามว่าเธอมาทำอะไรที่นี่ แล้วทำไมเธอยังมีชีวิตอยู่ได้ล่ะ อาโมนาเล่าให้ฟังว่าเมื่อหลายพันปีก่อน มีคนเลี้ยงแพะเดินผ่านหลุมศพเธอ เผลอไปกินผลไม้แล้วมันติดคอ ก็เลยช่วยเปลี่ยนคาถาทำให้เธอฟื้นขึ้นมามีชีวิตอีกครั้ง หลายปีผ่านไป นักโบราณคดีฝรั่งเศสไปเจอเธอเข้า ก็เลยเอาเธอมาขังไว้ที่นี่เพื่อความปลอดภัยครับ แสดงว่าโดมินิกน่าจะเอาเธอมาขังไว้ที่นี่นะ จอร์จเลยขอร้องให้เธอช่วยหารอยสลักของโดมินิกหน่อยได้ไหม ไม่งั้นพวกเขาคงไม่มีวันหาแผ่นศิลามรกตเจอแน่ ทันใดนั่นเอง รามิเรสก็พาทีมตำรวจบุกมาจับตัวพวกเขาที่นี่ อาโมนาบอกว่าโดมินิกซ่อนทางไว้รีบหนีกันก่อนเร็ว จากนั้นพวกเขาก็เลยต้องใช้อ่างอาบน้ำติดกับเครื่องยนต์เรือ ขับหนีไปได้แบบเฉียดฉิว พวกตำรวจเอาเรือไล่ตามล่ามาติดๆไออ่างอาบน้ำนี่มันก็แข็งแรงดีเหลือเกิน เฮ้ออีกนิดเดียวพวกเขากำลังจะถูกจับตัวได้จอร์จไม่มีทางเลือกถ้างั้นใช้แผนนี้แล้วกันแล้วดันไปชนนักปั่นที่กำลังจะเข้าเส้นชัยพอดีแม่งคงจะงงอยู่นะเดี๋ยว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 กูกำลังจะได้ที่หนึ่งอยู่แล้วเชียวโผล่มานี่ได้ไงวะรามิเลสไม่ยอมให้พวกเขาหนีไปได้ง่ายๆทั้งสองฝ่ายประจันหน้ากันงานนี้ตายเป็นตายหรือวะเมื่อไม่มีทางหนีงานนี้ก็คงต้องบวกจอร์จเอาเรือพุ่งชนผ่ากลางลำไปเลยโอ้โหอ่างจากุชี่ไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่น้อยแม่งถึกทนจริงๆแต่เรือพวกตำรวจขาดเป็นสองท่อนกันเลยทั้งหมดหนีรอดมาได้อย่างปลอดภัยอโมนาจะยอมช่วยพวกเขาแต่มีข้อแม้ว่าต้องทำให้เธอโด่งดังต้องทำให้เธอได้ไปอยู่ในหนังสือประวัติศาสตร์ทุกเล่มและต้องเอาเธอไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ด้วยจอร์จก็ตอบตกลงทันทีเลยนะยังไงก็ต้องหาแผ่นศิลามรกตให้เจอละวะอโมนาบอกว่าโดมินิกน่าเจอแผนที่ที่จะนำไปสู่แผ่นศิลาแต่การจะเปิดแผนที่มันก็ต้องใช้กุญแจเดี๋ยวฉันจะนำทางไปเองอยู่ๆเจ้าฮัมมี่แปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดอีกแล้วอโมนารู้ว่ามันเป็นคำสาปถ้าใครโดนเข้าไปหัวจะเป็นจระเข้ลำตัวเป็นเสือดาวด้านหลังเป็นฮิปโปเขาเรียกว่าสัตว์โลกใต้พิภพเธอบอกว่าการทำให้เจ้าสัตว์ประหลาดใจเย็นไม่ยากเลยสักนิดแค่เอาตุ๊กตาให้มันเล่นมันก็จะเหมือนลูกหมาน่ารักน่ารักตัวหนึ่งเลยล่ะ เฮ้อเลี้ยงง่ายสอนง่ายและถ้าไม่รีบไปหาแผ่นศิลาให้เจอคำสาปจะทำให้ร่างกายของฮัมมี่กลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ครับตัดภาพมาที่ซาร่าเธอเข้าไปในห้องทำงานของโดมินิกและสงสัยว่าทำไมจอร์จต้องเดินทางมาที่นี่ทันใดนั้นเองวิกตอเรียก็เดินเข้ามาบอกว่านั่นมันคือตราประทับแห่งเฮอร์มิสซึ่งเธอก็งงว่าเอ้ายายนี่มาโผล่ที่นี่ได้ยังไงกันแล้วก็งงว่าจอร์จจะไปตามหาแผ่นศิลาทำไมวิกตอเรียบอกว่าโลงหินที่จอร์จเปิดได้รับการปกป้องจากคำสาปและมีวิธีเดียวคือต้องใช้แผ่นศิลาถึงจะทำลายคำสาปได้ความจริงแล้ววิกตอเรียอยากจะช่วยซาร่าตามหาจอร์จนะซึ่งทั้งสองก็ได้รู้ว่าเขาต้องไปที่ทะเลทรายอียิปต์แน่ๆไม่ผิดอยู่แล้วครับอโมนาพาทั้งหมดเดินทางมาที่ทะเลทรายอียิปต์เธอบอกว่ากุญแจมันถูกซ่อนไว้อยู่ด้านหลังน้ำตกจอร์จอาสาจะเข้าไปเอาออกมาเองให้จอฮัมมี่ตัวป่วนกับอโมนารออยู่ข้างนอกนี่แหละพอเขาเดินเข้าไปหลังน้ำตกก็เห็นว่ามีกุญแจถูกเก็บไว้ในกล่องสมบัติจริงๆจอร์จถามอโมนาว่ามันจะใช่อันนี้แน่หรอระหว่างนั้นรามิเลสก็เดินทางมาถึงที่นี่พอดีเพื่อมาจับกุมตัวพวกเขาไปเข้าคุกเธอสั่งให้ตำรวจระดมยิงปืนไปที่พวกเขาจอร์จกับเพื่อนๆก็เลยต้องรีบวิ่งไปหลบหลังก้อนหินอยู่ๆเจ้าฮัมมี่กลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดอีกแล้วรอบนี้มีปีกบินได้ด้วยเว้ยเฮ้ยพวกเขาเลยอาศัยจังหวะนี้ขี่เจ้าฮัมมี่แล้วก็บินหนีไปครับไม่นานมันก็หมดแรงพาเพื่อนๆทิ้งดิ่งลงจอดกลางทะเลทรายอยู่ๆได้มีแสงส่องสว่างขึ้นจากกุญแจ อโมนาบอกว่าเราใกล้จะถึงที่หมายแล้วจากนั้นทั้งสองแอบมาซุ่มดูพวกนักโบราณคดีที่กำลังเดินออกมาจากถ้ำและสงสัยว่าทำไมคนพวกนี้ถึงรู้เรื่องนี้ได้ล่ะถ้าอยากรู้ก็ต้องหาทางเข้าไปในถ้ำไม่ได้ครับพวกเขาก็เลยใช้วิธีให้เจ้าฮัมมี่เป็นพ่อค้าเดินทางผ่านมาและให้อโมนาแกล้งเป็นฟาโรห์ที่ถูกเอาตัวมาขายเพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจและให้จอร์จอาศัยจังหวะแอบเข้าไปในถ้ำได้สำเร็จเขาได้พบกับซาร่าที่กำลังเข้ามาสำรวจด้านในเธอบอกว่าฉันตามหาคุณไปทั่วเลยคุณโดนคำสาปหรือเปล่าจอร์จบอกว่าเขายังสบายดีแต่เจ้าฮัมมี่กับเจฟแล้วก็เบลโซนี่นะสิโดนเข้าไปเต็มๆจอร์จไม่อยากเสียเวลาเลยเอากุญแจไปวางไว้บนก้อนหินเพื่อใช้เปิดหาแผ่นศิลามรกตแล้วสิ่งที่เขาตามหามันก็ปรากฏขึ้นตรงหน้ามันคือแผ่นที่จะนำทางไปหาแผ่นศิลามรกตซาร่ารู้ว่าการค้นพบครั้งนี้มันยิ่งใหญ่มากๆเมื่อจอร์จได้ยินแบบนั้นเขาจึงออกมาประกาศต่อหน้าทุกคนว่าเขานี่แหละเป็นคนตามหาแผ่นศิลามรกตเจอซาร่าบอกว่าจอร์จน่ะพูดความจริงทั้งหมดก็เลยเข้ามาดูให้เห็นด้วยตาตัวเองอยู่ๆวิกตอเรียได้โผล่มาบอกว่าเมื่อไหร่ที่เธอได้แผ่นศิลามรกตเธอจะสาปให้ทั้งเมืองเต็มไปด้วยวิญญาณและทุกคนจะต้องกลายเป็นสัตว์ประหลาดซึ่งตอนนี้วิกตอเรียน่าจะโดนแผ่นศิลาที่อยู่บนหนังสือเข้าสิงร่างไปแล้วนะเธอจัดการสั่งให้ลูกน้องปิดปากถ้ำไม่ต้องให้ใครออกมาได้ทั้งนั้นจอร์จกับเพื่อนๆเลยช่วยกันยกหินออกจากปากถ้ำพอกำลังจะเหนียวไปได้ก็มาเจอพวกตำรวจมาดักรอไว้ก่อนแล้วสุดท้ายพวกเขาทั้งหมดก็เลยถูกจับตัวกลับไปรับโทษตามกฎหมายครับไม่มีใครฟังเหตุผลของพวกเขาเลยนะจอร์จได้แต่นั่งเสียใจที่ช่วยเจ้าฮัมมี่ไม่ได้แถมตอนนี้อาการก็เริ่มหนักขึ้นแล้วด้วยเจ้าฮัมมี่หันมาปลอบใจเพื่อนซีสำหรับฉันนายเป็นนักโบราณคดีที่เก่งที่สุดในโลกเลยมันทำให้จอร์จมีแรงฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งเขาจัดการโยนไก่กระตากตัวโปรดของเจ้าฮัมมี่ออกไปนอกรถแล้วก็ให้มันกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดพังโกงออกมาเสร็จแล้วก็จัดการขโมยรถพวกตำรวจซะเลยแค่นี้ก็เรียบร้อยส่วนวิกตอเรียได้ค้นพบแผ่นศิลามรกตซึ่งเธอก็มันไปครอบครองจนได้จอร์จกับซาร่าพยายามห้ามไม่ให้เธอทำแบบนั้นแต่เธอก็ไม่ฟังอะไรเลยวิกตอเรียไล่คาถาทำให้เจ้าฮัมมี่กลายเป็นสัตว์ใต้พิภพอย่างสมบูรณ์แบบและสั่งให้มันโจมตีไปที่พวกเขาเท่านั้นยังไม่พอวิกตอเรียยังจัดการปลุกสัตว์ร้ายที่อยู่โลกใต้พิภพขึ้นมาอีกตัวจอร์จกับซาร่าช่วยกันดันเสาหินสุดแรงเกิดทำให้เจ้าฮัมมี่ล้มหัวสักกระเทียมไปเลยเฮ้เจ้าเบลเจฟกระโดดลงไปเอาแผ่นศิลาที่กำลังจะตกลงไปในโลกใต้พิภพเป็นเวลาเดียวกันกับที่เจ้าฮัมมี่กำลังวิ่งเข้ามาฆ่าจอร์จเขาหยิบแผ่นศิลาขึ้นมาป้องกันแต่มันกำลังควบคุมจิตใต้สำนึกของเขาไว้จอร์จพยายามสู้กับแผ่นศิลาด้วยแรงทั้งหมดที่เหลืออยู่แล้วเขาก็ทำลายมันได้สำเร็จทำให้เจ้าฮัมมี่เพื่อนซี้กลายร่างกลับมาเป็นปกติเย่เย่ต่อไปก็อย่าไปดื้อไปซนที่ไหนอีกล่ะซาร่ากับจอร์จต่างได้เพื่อนสุดที่รักกลับคืนมากันทั้งคู่และต้องไม่ลืมที่จะกอดขอบคุณอาโมดานด้วยนะ จากนั้นรามิเลสไม่ต้องการเอาผิดจอร์จครับพอได้มารู้ทีหลังว่าแผ่นศิลาน่ะมันเป็นวัตถุที่อันตรายสำหรับโลกใบนี้มากและต้องสัญญากับเธอด้วยว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับจอร์จกับเพื่อนๆได้ตกลงเป็นทีมเดียวกันและพร้อมที่จะตะลุยไปด้วยกันทุกที่บนโลกจบกันไปแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ